สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งของ Mazda สอง นั่นก็คือ capacitor คือตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้า ลดการใช้พลังงานในขณะรถจอดติดไฟแดง รถจะดับและสตาร์ทโดยอัตโนมัติ คนจึงนิยมที่จะกดปุ่มปิดไว้ เพราะว่าแอร์จะดับไปด้วย แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ราคาค่อนข้างสูงเกือบ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ คนส่วนใหญ่จึงหาทางออกเพื่อลดค่าใช้จ่ายอันไม่พึงประสงค์ อาการเสียของ capacitor จะมีไฟโชว์ที่หน้าจอคอนโซลเป็นไฟ ieloop สีส้ม แล้วก็ istop กระพริบนะคะ มีการแจ้งเตือนที่หน้าจอวิทยุว่าระบบชาร์จทำงานผิดปกติ หยุดรถในสถานที่ที่ปลอดภัยทันที บางกรณีรถบางคันจะมีไฟกระตุกไฟกระชากตอนสตาร์ทครั้งแรกด้วยนะคะ ซึ่งทางอู่เรารับแก้ปัญหานี้โดยการถอด
เอาเลย
capa และก็ปิดระบบ ซึ่งใช้งบประมาณเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้เวลาแค่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น AutoFix ของเรายินดีให้บริการนะคะ